ฝัน ว่าบ่ฝันกับฝันผูกควายไว้อยู่สองตัวอยู่
ถือก
แล่นตัวใดครับ
<laughs> ก็บ่เอา
แล้วหั่น
แม่ตี
ดอกแต่ว่าคือว่าถือแล้วล่ะ
มันถือกแล้วหั่นผูกไว้
วิ่ง เด่นสองร่องเจ็ด
เด่นสองรองเจ็ด
จ้าเลขตาราง
มึงเลยบายหำให้กล้วยมันเลยบายใส่
ตาราง
ตารางมีตัวใดบ้าง
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
จับคู่ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ห้าเก้า
ห้าเก้า
สองเก้า
สองเก้า
สองหก
สองหก
หกศูนย์
หกศูนย์
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
สามเก้า
สามเก้า
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
เลขสามตัวกะหกสองหก
หกสองหกสามตัว
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
หนึ่งหนึ่งสอง
ให้มันเขาในเฮียนเปิดให้มัน
หนึ่งหนึ่งสอง
จ้าสามคู่สามหาง มักทอกันอีกที่เอาวงกลม
ตัววงกลม
ดอกจัน พระเอกพระเอกนางเอกศูนย์สี่
ศูนย์สี่
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ห้าเก้า
ห้าเก้า
สองเก้า
สองเก้า
สองหก
สองหก
หกศูนย์
หกศูนย์
ดอกจันสี่คู่สี่หางเว่าไทยที่บันเมตี <laughs> ศูนย์สี่ดอกจัน
ศูนย์สี่ดอกจัน
สามสี่ดาวละได้
ครับ
จุ่มไว้จุ่มไว้ หาปากกายังบ่เห็นอยู่
อืม
ค่อยๆเฮ็ดไป
ครับว่าไปเรื่อยผมวนเขียนเออ
ศูนย์สี่ดอกจันหนึ่งสองดอกจันห้าเก้าดอกจันสองเก้าดอกจัน
สองเก้าดอกจัน
วงกลมให้หมดทั้งหมดเลยดิเนาะหกคู่หกหาง
จ้าหกคู่อืมหกคู่หกหาง
จ้างบหน่อยทุนหน่อยให้สองหาง เอฟ ซี ศูนย์สี่ดอกจันหนึ่งสองดอกจันตัวเดียวโคโลกับศูนย์สี่เลยจ้าอย่าลืมหนึ่งสี่น้ำเด้อบางหนึ่งเนี่ยออกหวยอีหยังไปแล้วไปตีก็ปล่อยให้ศูนย์สี่เอาไปซื้อก็มาออกหนึ่งสี่ <laughs> หนึ่งกับศูนย์เป็นเลขตัวเดียวกันเอาแทนกัน เพราะน่ะผูกข้วยไว้นี่มันมันเป็นจั่งใดไปโลกกาไปผูกข้วย
จักตัวคุ้ย
ข้วยไปผูกไว้สองตัวว่าสิไปปล่อย
สองสี่
ถือแล้วถือ
เลยหูเมียก่อน
ค่ะ
แล้ว
นั่นล่ะนั่นล่ะความฝันมีเท่านั้น
สองสี่สองสี่
มีบ่มีบ่สองสี่
สองสองสี่นี่มันบ่มี
กล้วยสองตัวสองสี่
มันบ่มีมีแต่สี่ห้า แต่ว่าแม่ตีว่านี่ข้วย
สองสี่หนึ่ง
ข้วยนี่เป็นหกดิ เป็นหกแม่ตีก็คิดมักหกหนึ่งน้ำอยู่
แต่เราผู้ฝัน
แต่ว่าแม่ตีคำนวณได้หกศูนย์
ครับ
ข่อยบ้านเป็นสี่โรดกล้วย
แต่ว่ากับ แต่แต่ว่าข้วยนี่กับไปอยู่กับผัวคือเก่าล่ะ FC ไปอยู่กับผัวคือสิเป็นหกสี่แต่ว่าว่าอยู่แม่ตีก็ปล่อยสี่ห้า
ข่อยบ้านเป็นสี่โรดกันกล้วย
แม่ตีฝันยามไหนมันสิเป็นหกตัว
บ่ ครับ
โอลัทธิบ่คือกัน
แต่ที่คนบ่คือกันดิ
อืม
ข้วยแม่ตีนี่สิเป็นหกโลด
อืม
คนต้องคนตีเป็นสี่ข้วยแม่ตีตีเป็นหก
ไม่กล้วยมันคนละตัวเด้อกล้วยบ่คือกันเด้อกล้วยคนละเฮียนเด้อ
กล้วยคนละตัวเนาะแม่ตี อ่า กล้วยดำกล้วยดอน
อันนี้ละ นี่ละก็มีก็มีเท่านี้ละ
อันยามไหนไปสี่โรดข่อย
ครับ
เอาเอา
เอาไป
มักมันไม่ตี
เล่าเบิ่ง
ว่าไป
บ่
ถ้ารอจักหน่อย
มักกะจัดขัดกับพานละเอฟซี
ครับ
จักหน่อยว่าซั่น
ก็สิบคู่สิบหาง
เป็นบ่ทันพอ
อืม แม่ตีมันใจร้ายมันได้มือนี่
มันใจกะ เต็มร้อยคือเก่าหั่นละ
เตรียมร้อย
จ้ะ
คิดว่าที่ออกบ่เห็ดปวก
คิดว่าอยู่คาดว่าคาดว่า
อยู่พ่วนมันคือเอาเถอะ
นางเอกที่เปลี่ยนตัวไล่คือเปลี่ยนตัว
นี่ไม่ตีบ่เสียดายหยังนั่นแล้วเสียดายมันมาออกตัวหน้านี่แหม่สองสามสามสองนี่แหม่
อืมกระสร้างมัน
ออกทั้งหน้าเนาะ
กระสร้างมันเอาเอามือนี่เอามือนี่
งวดที่ผ่านมาน่ะ จ้าเอามื้อนี้ก็มีเท่านี้แหละจ้า
อ่า
เอาเห็ดเผิงท่ามเลยมื้อนี่
คาดว่า
อ่า
ออกใต้พุ่มเบนรถ
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดหยังมื้อนี่เฮ็ดปวกคือเฮ็ดเพิ่ง
เห็ดเผิงท่ามมันออกใต้พุ่มเบน
ออกไทยวุ้มเบ็ดบ่ว่าจ้า
อ่า
เอา
คิดว่ามัน
เอากระตาไปใส่เอาเลยมือนี่
จ้า เฮ็ดเผิงข้ามติมื้อนี่
เออเห็ดเผิงท่าม
ยาย ไปซื้อดอกกระเจียวมาลวกซะนั่น
นี่ละ
อืมกระตาไปใส่เอาเลยมือนี่
ดอกกระเวียนเจ้าก็มี
มีปนอยู่ตัวเนาะคุณว่า
มัก
เอา
เออ
จัดขัดผ่านหลายสิ
เอากระตาไปหอบเลยเด้อพี่น้องเอ้ยใต้พุ่มเบนน่ะ
อืม นางเอกก็เป็นนางเอกคือเก่าล่ะที่แม่ตี
จ้า
ตัวมักตัวชอบตัวใดก็ครับ
ตัวมักตัวชอบกับศูนย์สี่หนึ่งสองละจ้างบหน่อยทุนหน่อย ศูนย์สี่หนึ่งสองตัวดอกจันสี่คู่สี่หางละจ้า ตัวขีดดอกจันให้ละ สี่ดาวสองดาวไปหันละตัวมักตัวชอบนะ
สามตัวเดียวทั้งสามหางเลยบ่ครับ
สาม สามตัวนี่แต่ว่าไม่ตีก็มักหนึ่งหนึ่งสองจ้ะ
หนึ่งหนึ่งสอง
จ้ะ มักเลขเป่าหนา
ไปแล้วยาย
มักเลขเป่านาติมื้อนี่
กินน้องน้อยอิ่มบ่เป็น
จ้ะ
หนึ่งหนึ่งสอง
เห็นบ่เห็นชัดหรอไป
อันนิ่งจักหน่อย
อย่าบอกนะว่าคือบ่เห็นอย่าบอกนะว่า <laughs> ให้เห็นให้เห็นได้ เอฟ ซี ให้เห็น
แต่บ่เห็นมัน
บ่มีตาตอนเรา
บ่เบิ่ง
เอฟ ซี
คันบ่เห็นก็แส
จื้ออย่าจื้อ
คันคันบ่เห็นก็แสดงว่าบ่เห็น
โอ้ยแม่ตีทักไปเนาะถือกบ่ศูนย์หัวกันแม่ตีก็บ่ลงมาให้เว้าเรื่องหวยรัฐบาล <laughs> โอ้ยแม่อ่านเบิ่งจังได้ว่าจะปล่อยไปต้นที่ยี่สิบห้าพฤษภาบุญวันที่สองบุญว่าจะดอก ได้ทักกันเลี้ยงนี่แหละตลอด
บ่เห็นก็บ่มีตาเท่านั้นแหล้วติแม่ตี
เออ กันเท่านั้นแล้ว
เอฟ ซีผู้เฒ่า
คงเฮ็ดให้เมืองเกิ้งอยู่เนาะศูนย์หกก็อยู่ใต้
เอฟ ซีผู้เฒ่า
ศูนย์เก้าอยู่ใต้เลขศูนย์หกอยู่นอนยังมาแรกยังออกศูนย์เก้าอยู่หั่นน่ะ
ผู้เฒ่าตาบ่ดีเนาะ
แม่น
แม่ตี มื้อนี้งบหน่อยทุนหน่อยให้เพิ่นจัดตัวใดครับ
งบหน่อยทุนหน่อยกะ ศูนย์หก หนึ่งสอง ห้าเก้าสองเก้านี่แหละจ้าตัวเดียวโคโลกะศูนย์สี่นี่แหละจ้า
คือว่าศูนย์หกเออแม่เนาะศูนย์หก
ไม่ตีเว้าหลงคำ <laughs> ปาก
ศูนย์หกกับหกศูนย์คือเก่า
เลขรุดปากเลขรุดปาก
เข้าไป รุดปากปากเข้าไป
ถามตัวมีบ่ครับแม่ตี
สามตัวดีก็มีไม่ตีก็มักหนึ่งหนึ่งสอง ก็มักทอกันแหละนะเห็นมันสามตัวนั่นซื้อตัวละบาทสองบาทไว้ เอฟ ซี
ความมั่นใจหลายปานใดครับมื้อนี้
จ้ามันใจก็เต็มร้อยคือเก่าหั่นละ
ย้ำจะครั้งนะครับโคโล
งวดงวดที่ผ่านมาไม่ตีเอาร้อยยี่หมดเนาะ <laughs> บ่เก่า
โคโลโคโลโคโล
โคโลนี่ก็ศูนย์สี่เหรอจ้า ตัวลอกมากกับหนึ่งสองเหรอจ้า
ครับ
พระเอกนางเอก
มีชุดท่าว่ามือนี่
บ่บ่ท่า <laughs> บ่ท่าไม่ตีบ่กล้าท่าดอก <laughs> บ่กล้าการันตีดอกพ่อสอ
โอ้วางสิไปบวชชีว่ามีต้น
มันบ่บ่บวชอยู่นี่คือเก่านี่ล่ะ
จำเนื้อ
บ่กล้าบวช
เบาหวานจะได้หันม่วง
เนื้อ
กินบ่เป็น
นี่ล่ะสิบคู่สิบหาง
เก้ากัด
งวดที่ผ่านมาน่ะโอ้ยเลขออกเป่ามันก็ไว้ผู้ถือแล้วเนาะอันผู้สลาดซื้อไม่ตีให้สี่สองไอ้สี่สองมันก็เป็นสี่สี่คือเก่าล่ะ <laughs> แม่นบ่
คันผู้ใดปองติ
อันผู้ใดปอง <laughs>
อย่าปึกเลยแม่ตี
แม่ตีก็บ่ได้จับให้แม่ตีก็ปึกคือกันบ่ว่าแต่ เอฟ ซี ดิเห็นบ่ศูนย์เก้าแม่ตีไปนวลใส่บักจังๆเลขรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาน่ะมาออกศูนย์หกแม่ตีก็ปึกคือกันแล้วฮะนังเตียก็ได้
นี่ว่าเป็นหยังเนาะคือห้องจังเนาะ
เสียงหยังเนาะ
นะอันนี้เฮาก็ได้
เรื่อง
ก็มีเท่านี้แหละพอสอนบ่มี
พอแล้วเนาะ
อิหยังดอกมีเท่านี้ล่ะ เอฟ ซี เฮงๆปังๆคือเก่าสู้ๆกันไหมเก่าล่ะ
มีซ้ำนี่แหละมันบ่ไม่ตี
จ้ามีซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่ามากกะจัดขัดกับพานทางเทียกับบ่ถือตัววงเห็นบ่งวดที่ผ่านมา
ได้แล้วตัวเลข ได้หมด
ผู้ใดเฮ็ดมันคือให้ว่า
น่ะแม่ตีก็บ่ได้วงให้